หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับหลวงพ่อปานนั้นมีพระหลากหลายแม่พิมพ์นะครับเอาเป็นว่าราคาเริ่มต้นในราคาของทุกพิมพ์นะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วแต่บางพิมพ์นะครับอยู่ที่ว่าความนิยมมากน้อยขนาดไหน อันดับที่สามนะครับเป็นเหรียญหล่อหลังเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับแบบในรูปนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลังเตารีดเล็กพิมพ์อาปาเช่นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักหมื่นกลางๆถึงหลักหมื่นปลายๆนะครับบางองค์ถ้าสวยก็อาจจะแตะถึงหลักแสนก็ได้นะครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับแบบที่เรานำมาให้ชมนี้มีทั้งแบบมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับในส่วนแบบที่ไม่มีโค้ดนั้นราคาเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับในส่วนที่มีโค้ดนั้นราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าบางพิมพ์ได้รับความนิยมอาจจะถึง สามหมื่น บาทก็มีครับ อันดับที่ห้านะครับเป็นพระหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับแบบที่นำมาให้ชมนี้มีทั้งพิมพ์มือแปรและพิมพ์มือกำนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท